คุณทักษิณออกไปเนี่ยผมคิดว่าจะเกิดคำถามใหญ่ทางการเมืองทีอ้าวไหนคุณอุ๊งอิ๊งตอบสิทำไมคุณพ่อต้องหนีเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วนี่เธอจะหนีตามไปด้วยหรือเปล่ามันก็จะกลับไปสู่วังวนการโจมตีทางการเมืองเหมือนที่เราเห็นที่ผ่านมาสิ่งที่ผมอยากเห็นก็คืออยากให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามกระบวนการที่ถูกต้องตามกฎหมายตีความกฎหมายให้มันถูกต้องเป็นธรรมกับทุกฝ่ายครับ
คุณทักษิณก็ถามว่าจะให้อยู่หรือจะไป ผมก็บอกว่าท่านต้องอยู่นะ เพราะถ้าท่านนะครับในแง่ร้ายสุดมีคำพิพากษาให้จำคุก ในวันนั้นนะครับคุกก็แตก
อาจารย์นิวคิดว่าคุณทักษิณสุดท้ายแล้วจะหนีหรือไม่
ผมคิดว่ามีปัจจัยที่ทำให้คุณทักษิณเนี่ยน่าจะลังเลมากถ้าจะต้องหนีหนึ่งเลยก็คืออย่าลืมครับว่าการออกไปก่อนหน้านี้เนี่ย
ค่ะ
พอได้กลับมาแล้วเหมือนกับเราได้เห็นคุณทักษิณกลับมาเห็นโอกาสเห็นชีวิตที่เขาได้อยู่กับลูกหลานนะครับได้เห็นลูกตัวเองเป็นนายกได้ใส่ชุดปกติขาวไปในงานพิธีได้ออกให้สัมภาษณ์สื่อซึ่งแกคงรู้สึกหนักใจนะถ้าจะเหมือนกับเราขาดอะไรสักอย่างไป17 ปีได้กลับมาแล้วจะต้องขาดไปอีกรอบเนี่ยผมว่ามันยากกว่าครั้งแรกประเด็นที่2คืออย่าลืมว่าคุณทักษิณเองเนี่ยยังคิดถึงคุณยิ่งลักษณ์อยู่เสมอนะครับคุณยิ่งลักษณ์อดีตนายกยิ่งลักษณ์เองก็เป็นผู้ที่ประสบชะตากรรมทางการเมืองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณทักษิณออกไปครั้งนี้โอกาสที่คุณมันจะกระทบต่อโอกาสคุณยิ่งลักษณ์หรือไม่เป็นอีกประเด็นหนึ่งแต่ประเด็นที่3ซึ่งผมคิดว่าสำคัญที่สุดเลยคือคุณทักษิณเองเนี่ยก็ต้องคิดด้วยว่าถ้าออกไปแล้วเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อความน่าเชื่อถือหรือความเชื่อมั่นที่มีต่อรัฐบาลอุ๊งอิ๊งแพทองธารอย่างไรถูกไหมครับคือถ้าสมมุติว่าเรามองว่าคุณทักษิณอยู่นะครับต่อสู้ต่อไปคุณอุ๊งอิ๊งก็ทำหน้าที่ต่อไปแต่ถ้าเกิดคุณทักษิณออกไปเนี่ยผมคิดว่าจะเกิดคำถามใหญ่ทางการเมืองทีอ้าวไหนคุณอุ๊งอิ๊งตอบสิทำไมคุณพ่อต้องหนีเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วนี่เธอจะหนีตามไปด้วยหรือเปล่ามันก็จะกลับไปสู่วังวนการโจมตีทางการเมืองเหมือนที่เราเห็นที่ผ่านมาสิ่งที่ผมอยากเห็นก็คืออยากให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามกระบวนการที่ถูกต้องตามกฎหมายตีความกฎหมายให้มันถูกต้องเป็นธรรมกับทุกฝ่ายครับ
ค่ะ คุณจตุพรพี่ตู่คิดว่าคุณทักษิณจะหนีไหมคะรอบนี้
ผมค่อนข้างเชื่อว่าหนีนะ เหตุผลเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าผมกับคุณทักษิณเนี่ย29 ปี เพราะฉะนั้นมีแต่ละห้วงเวลา ผมได้รู้จักความเป็นตัวตน คือผมจะเอาความรู้สึกของผมเนี่ยไปจับไม่ได้ เพราะว่าคุณทักษิณมักจะพูดในประเด็นที่นะครับที่คนคาดไม่ถึงและก็เวลาไปทำเนี่ย คนก็คาด ไม่ถึงมากกว่า ในกรณีเรื่องการหนีเนี่ย ผมเนี่ยนะครับก็ถูกเชิญไปตอนที่หนีรอบ17 ปีเนี่ย คือเชิญคนหลากหลายมากที่ทำงานร่วมกับคุณทักษิณ ผมเป็นเสียงหนึ่ง นะครับอาจจะเป็นเสียงเดียวก็ได้ ซึ่งวันนั้นคุณทักษิณมีอยู่คดีเดียว
ค่ะ
คือคดีที่รัชดาและยังไม่ตัดสิน นะครับคุณทักษิณก็ถามว่าจะให้อยู่หรือจะไป ผมก็บอกว่าท่านต้องอยู่นะ เพราะถ้าท่านนะครับในแง่ร้ายสุดมีคำพิพากษาให้จำคุก ในวันนั้นนะครับคุกก็แตก และภาพนี้นะครับความเป็นนักประชาธิปไตย จะยกระดับสูงขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นประชาชนจะมีความแข็งแรง แต่เสียงอีก 99% นั้น ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าติดคุกวันเดียวก็ถูกฆ่าตายแล้ว ผมก็ถามว่าแล้วใครฆ่า นะครับเขาก็ตอบว่านี่ไงพวกที่ผลพวงจากสงครามยาเสพติดบางส่วน ที่ญาติพี่น้องยังอยู่ในเรือนจำ พวก3จังหวัดชายแดนใต้ นะครับก็จะฆ่าผมก็บอกว่ามันจะฆ่าได้ยังไงในคุกแต่ว่า
ใครจะกล้าฆ่า
เสียงส่วนใหญ่ไปอย่างนั้น และในวันนั้นเนี่ยนะครับ พรรคประชาชนเป็นรัฐบาลนะ หมายความว่าพรรคของคุณทักษิณเนี่ย นะครับเป็นรัฐบาลและอย่างไรก็ตามคนแย่งแห่กันดูแลคุณทักษิณ แต่ว่าคุณทักษิณเลือกหนทางหนี ในวันนั้นเนี่ยนะครับผมเข้าใจว่าการขออนุญาตศาล ออกนอกประเทศเพื่อไปดูกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวเนี่ยแล้วศาลอนุญาต ในวันไปส่งที่สุวรรณภูมิผมก็เป็นหนึ่งในนั้น นะครับทุกคนที่ไปไม่มีใครคิดว่าคุณทักษิณไปดูกีฬาโอลิมปิกแม้แต่เพียงคนเดียวนะ ทุกคนรู้ว่าอีกนานไม่รู้เมื่อไหร่ จะได้กลับมากอดร่ำลากันนะครับไม่มีใครน้ำตาไหลว่าคนไปดูกีฬาโอลิมปิกละวันนั้นน้ำตาไหลกันระงมกันแล้วกัน นะครับรู้ว่าครั้งนี้คือการออกไป หลังจากนั้นก็มีการพยายามที่อยากจะกลับมาโดยตลอดพูดจะกลับมาเป็น20 ครั้ง จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยนะครับที่ผมนี่ชัดเจนมากที่สุด วันที่จัดงานครบรอบ2 ปีสลายการชุมนุม 19 พฤษภาคมปี 53 ผมนี่เอะใจผมสังหรณ์เพราะว่า ก่อน1 วันเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญนัดอ่านคดีผม เรื่องเอาตัวไปถูกไปขังและไม่ได้ออกไปใช้สิทธิ์ พิพากษาให้พ้นจากสมาชิกภาพ พอวันที่ 19 คุณทักษิณก็วิดีโอลิงก์มาไม่มีใครรู้ว่าคุณทักษิณจะพูดอะไรนะ แต่ว่าพอคุณทักษิณพูดนี่ช็อกไปตามๆกันว่าพี่น้องเสื้อแดงพายเรือมาส่งเนี่ยนะครับก็กลับได้แล้วก็ถีบหัวเรือส่งโครมแปลความอย่างนั้น ทุกคนตกใจ ปรากฏว่า คุณทักษิณพูดจบโทรศัพท์เข้าเครื่องผมเลยผมก็ลงไปข้างล่าง บอกตูพี่กำลังจะได้กลับบ้าน บอกดีครับว่าท่านจะกลับเมื่อไหร่ล่ะ วิกหน้าเจอพี่ที่กรุงเทพ โอ้โหถ้าอย่างนั้นที่เรื่องท่านพูดเมื่อกี้ก็ถือเป็นเรื่องเล็กนะเดี๋ยวผมจะนำความไปบอกกับบรรดาพรรคพวกนะครับซึ่งคนทุกคนช็อกทุกคนนะยกเว้นโรเบิร์ตไออัมสเตอร์ดัมมันฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่อง แต่ปรากฏว่า พอหลังผ่านไปอาทิตย์นะครับก็ไม่ได้กลับ ทีนี้พอไม่กลับต้องมาแก้ตัวดิพวกผมจัดรายการนะครับความจริงวันนี้เนี่ยนะครับครบรอบ5 ปีอะไรทักอย่างเนี่ยนะครับก็คุณทักษิณก็วิดีโอ
ค่ะ
คอลมานะครับบอกว่าวันนั้นเนี่ยต้องขออภัยด้วย
ค่ะ
เพราะว่าสัญญาณมันไม่ชัดพูดนะครับต่างจังหวัดของประเทศจีนที่ว่าพายเรือมาส่งอ่ะ
แล้วไม่ต้องพอแล้วกลับนะ
ก็ไม่ได้กลับ ทีนี้เนี่ยนะครับตลอดระยะเวลา17 ปีอยากกลับอยู่ตลอดนะครับแต่ว่า กลับมาก็ต้องถูกคุมขังคดีก็งอกมานะครับจาก2 ปีที่รัชดาเพิ่มมาอีก10นะครับก็ที่รัชดาก็ขาดอายุความเหลือ10นับพร้อม1เหลือ8เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการกลับมารอบนี้ที่เป็นชนวนสำคัญที่สุดคือ ตอนที่ยื่นถวายฎีกาขออภัยโทษ ไม่มีใครขอพระราชทานอภัยโทษเพื่อเหลือ1 ปีนะ
ค่ะ
คือเวลาเขายื่นเขาจะขอพระราชทานให้ปล่อยตัวเลยแต่ปรากฏว่ามีพระบรมราชโองการลงมา1 ปีและถูกบันทึกไว้ในพระบรมราชโองการว่าคุณทักษิณเขียนเอาไว้ว่าเคารพต่อกระบวนการยุติธรรมยอมรับว่ากระทำความผิดจริง
ค่ะ
ความผิดที่ว่าก็คือคำพิพากษาและบัดนี้สำนึกแห่งการกระทำนั้นแล้วนอกจากพารากราฟต่อมาเนี่ยนะครับว่าให้ใช้ความรู้ความสามารถรับใช้ประเทศชาติบ้านเมืองเหมือนพระให้พรทั้งหลายเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนี่คือการผิดแผนจึงเป็นที่มาของ ชั้น 14 จนกระทั่งปรากฏเพราะเข้าใจว่าเกลี้ยงไง นะครับไม่
นึกว่าไม่เหลือ
ถูกต้องใครจะยื่นขอพระราชทานอภัยโทษเหลือ1 ปี
ค่ะ
นะครับร้อยทั้งร้อย นะครับขอพระราชทานอภัยโทษก็คือเกลี้ยง นะครับแต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ย เมื่อไม่เป็นไปตามที่คิดลงมา1 ปีนั่นจึงเป็นปฐมบทของทุกเรื่องราว
แสดงว่าคุณทักษิณก็ต้องเซอร์ไพรส์กับ1 ปีนี้ด้วย
เซอร์ไพรส์ดิ
อ๋อก็เลยต้องมาหาวิธีการแก้ปัญหาเรื่องนี้ที่
เพราะฉะนั้นกระบวนการหลังจากนั้น จะเห็นเนี่ยนะครับว่าคืนแรกเนี่ยนะครับก็อยู่ไม่ได้แล้ว นะครับพอเข้าสู่เรือนจำเนี่ย นะครับความเป็นจริงในเรือนจำมันมีกล้องหมดคือเรือนจำพิเศษเนี่ยผมเข้าออกมา5 ครั้ง
ค่ะ
นะครับแล้วรวมเวลาประมาณ2 ปีเศษผมนี่จำได้ทุกจิ๊กซอว์
ค่ะ
นะครับ พอเข้าเรือนจำเนี่ยไม่ต้องมาแนะนำว่าต้องทำยังไงคือหมายความว่า รู้ทุกมุมและห้องที่คุณทักษิณที่เขาเตรียมไว้ให้เนี่ยผมคือคนสุดท้ายที่อยู่ห้องนั้น ก่อนที่จะบิ้วรอคุณทักษิณ
บิวนี่คืออะไรคะทำห้องใหม่รีโนเวทห้องใหืม่
นะครับเม่อก่อนเป็นห้องซอยเล็กๆๆๆๆนะครับอดีตกกต.ก็เคยไปใช้อดีตเยาวชนก็เคยไปใช้นะครับหลายคนก็เคยไปใช้บริการที่นี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าวันนั้นคุณทักษิณป่วย นะครับจริง นะครับตามความที่กล่าวอ้างอันเป็นเหตุส่งโรงพยาบาลตำรวจทั้งที่นะครับไปโรงพยาบาลราชทัณฑ์ใช้เวลาไม่ถึง5นาทีนะ
ค่ะ
3นาทีก็ถึงแล้วนะครับนี่หมายถึงว่าขั้นตอนเปิดประตูว่าเพราะว่ารั้วติดกัน นะครับโรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยเป็นโรงพยาบาลขนาด500เตียงนะ เทคโนโลยีเนี่ยนะครับ เต็มที่เลยตอนนี้กำลังสร้างตึกใหม่เพื่อจะรับคนภายนอกเหมือนกับโรงพยาบาลตำรวจเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเป็นของจริงเนี่ยนะครับปฐมบทมาตั้งแต่ต้นเอาภาพคืนนั้นมานะครับว่าป่วยจริงมีความโกลาหล เพราะเนี่ยครับไอเวรพยาบาลที่ไปเฝ้าเนี่ยนะครับตึกนั้นเขาใช้ดุลพินิจไม่ได้เพราะฉะนั้นการโทรปรึกษาก็ใช้ศัพท์มือถือเห็นภาพไม่ได้เพราะมีแค่โทรศัพท์ของทางราชการ โดยวิสัยเนี่ย
ค่ะ
นะครับเขาต้องเอาตัวไปโรงพยาบาลราชทัณฑ์ ซึ่งรั้วติดกัน ซึ่งบุญทรงตอนนั้นก็นอนรออยู่ที่นั่น เห็นไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทุกอย่างมันจึงเป็นพิรุธ โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยนะครับกล้องก็เพิ่งมาเสียรู้กันทั้งนั้นอดีตตำรวจเนี่ยนะครับไปทำให้กล้องเสียเนี่ย 2-3 คนเห็นตัวหมด นะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันผิดปกติแม้กระทั่งเอา ตอนที่คุณทักษิณอยู่โรงพยาบาลตำรวจ ถ้าคุณทักษิณอยู่จริงโรงพยาบาลตำรวจต้องเต็มไปด้วยผู้คนไม่ว่าวงวานว่านเครือนะครับนักการเมืองตั้งแต่รัฐมนตรีสสข้าราชการพ่อค้า แต่นี่เงียบกริบอยู่ดูไบคนต่อคิวกันแน่นเอียด นะครับหัวหน้าพยาบาลพูดกับประธานคณะกรรมาธิการตำรวจบอกว่าญาตินานๆมาเยี่ยมสักครั้งนี่คุณเชื่อไหมว่า ระดับคุณทักษิณ นะครับ
ญาติไม่ค่อยมาเยี่ยม